สวัสดีครับเป็นแฟนชุดขยันฮานอยนะฮะ ประจำวันที่ 9 นะครับ เดือน 5 ปี 63ในวันนี้ให้ดูผลวันที่ 8 ก่อนนะครับ ว่าผลเข้าหลุดเป็นยังไงนะฮะ ผลเข้าหลุดเป็นยังไงนะครับ เริ่มเลยนะฮะ พิเศษ ธรรมดาแล้วก็ V นะครับ ผลที่ออก 02940 นะฮะ 29 ไม่มีนะครับ มีแต่ ครับ40 นี่นะครับ เข้า 1 ตัวแล้วนะฮะ รอยธรรมดา 24117 โอเค ก็จะเข้าที่ 41 นะครับ ชึบ มีตัวเด่นไหม แล้วก็ 17 17 ก็คัดเด่นออกมาให้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเด่น 7 กับ 0 นะครับ เข้าไป 3 แล้วนะฮะส่วนน้อย VIP 40198 นะครับ 40198 มาครบ 3 ตัวนะ 01 อยู่ตรงไหน 98 อยู่ตรงไหนเอ่ย 98 อ๋อ 40 ตรงนี้ด้วยนะครับ 17 40 01 อ๋อ นี่ก็เด่น 3 เข้า 3 ตัวนะ 01 04 นะครับ 98 98 ผมหายไปไหนวะอ๋อ อยู่ตรงนี้นะฮะ ฉะนั้นก็เข้ากันแบบ เต็มๆนะครับเมื่อวาน เยอะมากนะครับ 1 2 3 4 5 ขาดไป 1 ตัวแค่ 29 นะครับ ท่านใดที่ติดตามชุดนี้อยู่ไม่ผิดหวังนะครับ แถวตรงเลยเห็นไหม ไปดูวันนี้กันนะฮะว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ผมจับไว้ให้แล้วนะครับ ตัวเลขก็ จะเยอะอยู่นะครับวันนี้ 9 4 6 5 8 2 0 3 ครับ ตัวเด่นคือ 9 4 9 6 แล้วก็ 4 6 นะครับ กลุ่มที่ 2 5 8 5 2 5 0 5 3 8 2 8 0 8 3 2 0 2 3 แล้วก็ 0 3 นะครับ กลุ่มที่ 3 นะครับ 9 5 9 8 9 2 9 0 9 3 4 5 4 8 4 0 4 3 6 5 6 8 6 0 6 5 6 8ก็มี6 2 6 0แล้วก็6 3เอ๊ะหายไปตัวหนึ่ง42อ๋อ42ไม่มี42ด้วยนะฮะ อ่ะฮะ เด่นวันนี้นะครับเด่นวันนี้จากตรงนี้เลย6 4 6แล้วก็4นะครับ คัดออกมานะมี9ด้วยนะ เอาที่6ก่อนนะฮะ6มี9 6 4 6 6นะครับเลข6นะฮะ6 5 6 8 6 0 6 2แล้วก็6 3นะครับ ส่วน4นะครับนี่ครับ9 4นะครับ48 40 43แล้วก็42นะครับ ครบนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวนะครับทั้งหมดทั้งมวล เด่น6กับ4นะครับ ทีนี้ดูตัวชนฝั่งนี้นะชนไหนนะครับ94 46ถึงไหนละ46 84นะครับ62 65 96 45อยู่ไหนเอ่ย45อีกตัวหนึ่งนะครับ ชนกันเยอะมากนะครับ7ตัวนะชนหมดเลยนะครับโอ้อย่างนี้ต้องเลือกแล้วนะครับ ต้องเลือกแล้วนะครับว่าจะ ชอบแบบไหนนะครับ6กับ4นะ6กับ4 6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะครับฝาก คำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ